สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมการฟักไข่ เป็ดจากตู้ฟักนะครับ อันนี้เป็นตู้ฟักไข่ตาลุงวินัยนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมกันนะครับว่าฟักออกเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นไข่เป็ดที่ผมเนี่ย เอามาใส่ไว้นะครับเป็นไข่เป็ดครอดักนะครับ นี่นะครับน้องๆตอนนี้ก็คือมีลูกเป็ดฟักออกมาแล้ว2ตัวนะครับ แล้วก็มีอีก1ตัวกำลัง ฟักไข่นะครับกำลังออกจากไข่ นี่นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ สำหรับตู้ฟักไข่นะครับแบบนี้นะครับจะเป็นระบบกลับไข่อัตโนมัตินะครับ ทุกๆ2ชั่วโมงเขาก็จะกลับไข่เวลาเขากลับเขาก็จะเลื่อนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกลับให้ดูมันสามารถทำให้ใช้เป็นมือกลับก็ได้หรือว่าตั้งเป็น อัตโนมัติก็ได้นะครับแต่ส่วนมากเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะตั้งเป็นระบบอัตโนมัติ นี่มันก็จะเลื่อนแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับส่วนระบบความชื้นนะครับ ตู้ยี่ห้อนี้นะครับจะมีระบบความชื้นเนี่ย แยกนะครับแยกมาให้ข้างนอกแบบนี้ ก็คือไม่ต้องเติมน้ำแล้วก็ใส่ไปไว้ในนี้นะครับ ใช้น้ำเนี่ยใส่ในนี้ได้เลยพอความชื้นเขาลดเนี่ยเขาก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับฟักได้ทั้งลูกไก่ไข่แล้วก็ลูกเป็ดไข่นะครับเปอร์เซ็นต์การออกก็ถ้าเป็นลูกไก่ไข่เนี่ยก็จะออกดีหน่อยนะครับถ้าเป็นลูกเป็ดไข่นี่ก็จะออกยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์การออก ก็ใช้ได้นะครับ 80-90% นะครับ หลังจากที่เขาออกจากไข่ประมาณ1วันนะครับผมก็จะปล่อยไว้ในนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยผมก็จะเอาออกไปใส่ กรงนะครับแล้วก็อนุบาลเป็นลำดับต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ